What do you play with? Toys, toys. What do you play with?
สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนออุปกรณ์ที่ชื่อว่า Mi Wi-Fi Repeater Pro นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยขยายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ไปยังจุดที่เราสัญญาณ Wi-Fi ไปถึงน้อยนะครับ หรือไม่ถึงแล้วเนี่ย เช่นพวกชั้น สาม ชั้น สี่ ชั้น ห้า หรือระยะหน้าบ้านเนี่ย อุปกรณ์ตัวนี้จะช่วยขยายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ อุปกรณ์ขยายสัญญาณ Wi-Fi รุ่นนี้เนี่ยจะรองรับเฉพาะตัว สองจุดสี่ นะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างประหยัดนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย กว่าบาท พอเราเปิดกล่องแกะออกมานะครับ ด้านในก็จะมีตัวคู่มือนะครับ หนึ่งเล่ม ก็เรียกว่าอาจจะจำเป็นต้องใช้งานนะครับ เพราะว่าเราใช้สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าอุปกรณ์นะครับ โดยจะผ่านแอปของ Mi ตัวอุปกรณ์ด้านในข้างในเนี่ยก็จะมีตัวขยายสัญญาณหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ข้างในกล่องก็จะโล่งๆไม่มีอะไรแล้ว ตัวอุปกรณ์ Mi Wi-Fi Extender Pro นะครับ ตัววัสดุข้างในเนี่ยก็คือจะมีแค่เป็นลักษณะเหมือนเป็นปลั๊กนะครับ เป็นเต้ารับ แล้วก็ดึงออกมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวเสาสัญญาณนะครับ ทั้งรับและกระจายตัว Wi-Fi วิธีการใช้ก็นำอุปกรณ์ตัวนี้ไปเสียบที่เต้าปลั๊กรับนะครับ แล้วก็ผ่านแอป Mi ด้านของอุปกรณ์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีตัวไฟบอกสถานะนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเข็มจิ้มลงไปนะครับสำหรับการรีเซ็ตอุปกรณ์ ตัว Mi Home ตัวนี้จะรองรับเฉพาะตัว Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับ วิธีการเข้าไปเริ่มต้นเนี่ย เราก็ไปโหลดแอป Mi Home ใน Google Play นะครับ พอหลังจากได้แอป Mi Home ลงมาเนี่ย เราก็กดเข้าใช้งานนะ พอหลังจากอุปกรณ์เชื่อมต่อกับตัวแอป Mi Home เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟเป็นสีฟ้าก็เรียกว่าใช้ได้ เราก็เอาไปเสียบตรงชั้น สาม หรือชั้น สี่ หรือบริเวณหน้าบ้านนะครับ มันก็จะเป็นการช่วยขยายระยะสัญญาณ Wi-Fi เราไปได้อีกนะครับ ในราคา สองร้อย กว่าบาทก็เรียกว่าถือว่าคุณภาพใช้ได้นะครับ แล้วก็ติดตั้งง่าย ขอบคุณที่รับชมนะครับ